สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ สาม สามัญห้าหก นะครับ โจทย์บอกว่ากำหนดค่าพลังงาน ionization ของธาตุ x y z ดังตารางนะครับ ให้ข้อมูล ไอ อี หนึ่ง ถึง ไอ อี เจ็ด มานะครับ แล้วก็บอกว่าถ้า y กับ z เนี่ยอยู่ในคาบที่ สอง ของตารางธาตุ สูตรของสารประกอบข้อใดเป็นไปไม่ได้นะครับ ย้ำเลยนะฮะว่า y กับ z เนี่ยเป็นธาตุในคาบที่ สอง ของตารางธาตุนะครับ สิ่งแรกเลยเวลาเราเห็นพลังงาน ionization เนี่ย ถ้าเราอยากรู้ว่าธาตุนั้นอยู่หมู่อะไร เราก็ดูว่า ไอ อี มันกระโดดตรงไหน เวลาดู ไอ อี กระโดดตรงไหนเนี่ย คุณอย่าดูเป็นคู่ๆแบบนี้นะครับ ให้คุณดูอย่าดูเป็นผลต่างนะครับ ให้คุณดูเป็นจำนวนเท่า ให้คุณดูเป็นจำนวนเท่า ถ้ามันกระโดดเนี่ย คือค่าพลังงานเนี่ย มันจะต้องต่างกันอย่างน้อยๆเนี่ยสองเท่า สองเท่าเนี่ยบางทีก็ไม่เอาด้วยซ้ำนะ อย่างน้อยๆเนี่ยผมเนี่ยจะมองว่าสักสามเท่า สี่เท่าไปโน้นน่ะมันถึงจะดี ถ้าสองเท่าเนี่ยบางทีพลังงานมันต่างกันสองเท่าผมก็หวั่นไหวนะครับ เพราะฉะนั้นเข้าใจผมนะ ข้อนี้เนี่ยนะ x เนี่ย ไอ อี หนึ่ง กับ ไอ อี สอง เนี่ยโอ้โห ศูนย์จุดสี่ กับสามกว่าเนี่ยต่างกันเท่าไหร่เนี่ยเกือบหกเท่า ผมว่าเนี่ยมันกระโดดตรงนี้แน่ๆเลย แต่ไม่ประมาทเช็คอย่างอื่นด้วยดีกว่า อันนี้ไม่ถึงเท่าตัวไม่ถึงเท่าไม่ถึงเท่า เจ็ดกับเก้าก็ไม่ถึงเท่าตัว เก้ากับสิบเอ็ดก็ไม่ถึงเท่าตัวนะ ก็แสดงว่า x เนี่ยน่าจะอยู่หมู่หนึ่งนะครับ หมู่หนึ่งคาบสองคืออะไร คือลิเธียม อ่า นะครับ x เนี่ยคือลิเธียมนะ เลข oxidation เนี่ยเป็นบวกหนึ่งนะครับ แล้วก็เพราะเพราะเขาบอกมาเลยว่าคาบสองถูกไหม แล้วก็ตัวต่อไปนะ เอ่อ y เนี่ยกระโดดตรงไหนเนาะ อันนี้ หนึ่งจุดสาม ไปสามเนี่ย มันประมาณหนึ่งเท่าตัวกว่าๆ แต่ว่าแหมมันมันหวั่นไหวอะบอกแล้ว ถ้าเจอหนึ่งเท่าตัวเนี่ยไม่กล้าจริงๆนะ ผมใจไม่ถึงนะครับ ผมไม่กล้าตอบ ผมว่าไปดูอย่างอื่นดีกว่า นะ สามกับห้าก็ไม่ถึงเท่าตัวเว้ย ห้ากับเจ็ดก็ไม่ถึงเท่าตัว เจ็ดกับสิบเอ็ดแม่งไปกันใหญ่ไม่ถึงเท่าตัว สิบเอ็ดกับสิบสามก็ไม่ถึงเท่าตัว นี่ไง สิบสามไปเจ็ดสิบเอ็ด โอ้โห นี่มันหกเจ็ดเท่าแล้วเนี่ย หกเท่ากว่าเนี่ย กระโดดตรงนี้แน่ๆเลย ชัดเลย y เนี่ยอยู่หมู่ที่หกแน่นอนนะครับ ไอ อี กระโดดตรงไหนนะครับ ค่าก่อนหน้านั้นแหละ ก่อนที่มันจะกระโดดเนี่ยแหละ ค่านั้นแหละคือเลขหมู่ เข้าใจนะครับ ค่านั้นคือเลขหมู่ นั่นชัดเลย y เนี่ยอยู่หมู่หกครับ ถ้า y อยู่หมู่หก หมู่หกคาบสอง มันก็คือออกซิเจน ถูกไหมครับ อ่า หมู่หกคาบสอง ก็คือออกซิเจน เลขออกซิเดชันเนี่ยเป็นลบสอง บางคนถามว่าพี่ พี่จะดูเลขออกซิเดชันไปทำไม ผมสังเกต choice แล้วไงครับเมื่อกี้ว่ามันน่าจะให้เขียนสูตรสารประกอบ ก็เดาเอา เขียนเลขออกซิเดชันไว้ก่อน แล้วก็ตัวต่อไป หนึ่งจุดสี่ ไป สองจุดแปด เนี่ยประมาณสองเท่า สองเท่าเนี่ยมันก็กระโดดนะ แต่มันไม่กล้าตอบว่ะ บอกแล้วใจมันหวั่นไหว มันสองเท่าเนี่ยมันน่ากลัว อย่างน้อยๆเนี่ยสักสาม สี่เท่า ห้าเท่าเนี่ยมันสวยนะ แต่สองเท่าแม่งไม่กล้าตอบ สองไปสี่ก็ไม่กล้าตอบว่ะ สี่ไปเจ็ด เจ็ด ไม่ถึงสองเท่าด้วยซ้ำเจ็ดไปเก้าไม่ถึงสองเท่านี่ไงเก้าไปห้าสิบสามนี่ปาเข้าไปห้าเท่าแล้วนี่ชัดเลยมันกระโดดตรงนี้นะ Z เนี่ยเป็นธาตุหมู่ห้าหมู่ห้าคาบสองคือไนโตรเจนฮะเลขออกซิเดชันเป็นลบสามเพราะฉะนั้นจากข้อมูลตรงนี้เขาบอกว่า Y Z เนี่ยถ้าอยู่คาบที่สองของตารางธาตุสูตรของสารประกอบข้อใดเป็นไปได้เอ้ย เอ้ยผมประมาทนี่ว่าเขาบอกแค่ Y กับ Z นะเว้ยอยู่คาบที่สองของตารางธาตุนี่ ผมประมาทนี่ นะ X เนี่ยอยู่หมู่หนึ่งแต่เขาไม่ได้บอกว่าคาบสองสักหน่อยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันตรายนะงั้นขออภัยรู้แค่ว่า X เนี่ยอยู่หมู่ หนึ่ง เอ ดีกว่าแต่ไม่รู้ว่าคาบอะไรเพราะโจทย์ไม่ได้บอกถึง X นะครับนี่ผมประมาทนะครับแล้วก็ ไล่ดูนะครับแต่ไม่อัดใหม่ลงไปอย่างนี้แหละนะครับจากข้อมูลตรงนี้ x กับ y นะครับ x เนี่ยเลข oxidation เป็นบวกหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็ y เนี่ยเลข oxidation เป็นลบสองคูณไขว้มันก็ก็ถูกนะสูตรเนี่ยนะครับ x เป็นบวกหนึ่งนะแล้วก็ z เนี่ยเป็นลบสามเอ้ยคูณไขว้แบบนี้ไม่ได้สินะครับมันจะต้องเป็น x นะครับห้อยสามแล้วก็ z หรือเปล่าไม่น่าจะถูกนะข้อนี้ถ้าผมเดานะผมจะตอบข้อขอไข่ไปเลยนะครับแต่ว่า แม่หวั่นไหวว่ะลองดูข้ออื่นด้วยก็ได้นะครับ y กับ z นะ y กับ z เนี่ย y มันเป็นออกซิเจนนะครับ z เนี่ยมันคือไนโตรเจนนะครับเอามารวมร่างกันเนี่ยก็เคยเจออยู่นะ เอ็น โอ สอง แก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์นะครับแก๊สตัวนี้เนี่ยเป็นแก๊สที่ มีสีเหลืองๆนะครับมีสีเหลืองๆอันนี้คือผมไหนๆก็เฉลยแล้วนะนะครับบางมันก็คงไม่มีคนดูทุกตอนหรอกนะผมก็ ขออนุญาต อธิบายอย่างอื่นไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ ซี ยู บวก เอช เอ็น โอ สาม ผมจะเปิดคลิปอันนี้ให้คุณดูนิดหนึ่ง เอาแป๊บหนึ่งนะ ซี ยู บวก เอช เอ็น โอ สาม นี่อันนี้อันนี้น่าดูนะเพราะว่าบางอย่างเนี่ยในเคมีเนี่ยเราต้อง รู้ต้องจำนะครับอันนี้ก็ YouTube นะ YouTube ธรรมดาเลย ไม่พรีเมียมด้วยเดี๋ยวเปิดปั๊บเข้าไปนี่เป็นไอ้นั่นเลยนะ โฆษณาเนี่ย <laughs> นะไม่มีปัญญาจะซื้อพรีเมียมแล้วเนี่ย นะ นี่เขาเอาเหรียญทองแดงนะครับไปใส่ในน้ำกรดนะครับลองไปดูก็ได้นี่ของคนนี้เนี่ยกดไลค์ให้ด้วย นะกดติดตามให้ด้วยในในดูของเขาแล้ว นะครับแล้วนี่คุณเห็นไหมโอ้ทองแดงใส่ในน้ำกรดเนี่ยมันจะเกิดแก๊สสีเหลืองๆเห็นไหมครับโอ้โหน้ำกรดไนตริกเนี่ยกลายเป็นสีเขียวอีเลยไอ้แก๊สเหลืองๆนี่อันตรายนะครับนักเรียนอันตรายมากนะครับไอ้แก๊สเหลืองๆอันตรายมากครับมันโดนผิวหนังนี่ โอ้แสบเลยนะครับมันจะซึมเข้าไปในผิวหนังแล้วทำให้ผิวหนังเนี่ยไหม้เป็นพิษนะครับโดนเล็บนี่คือเล็บกลายเป็นสีเหลืองเลยอันตรายมากนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เนี่ยต้องรู้เลยต้องจำได้ด้วยนะครับผมจำได้เพราะว่าผมโดนมากับตัวนี่เป็นแผลเป็นที่แขนเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ได้นะครับอันตรายนะต้องจำต้องจำบางอย่างเนี่ยนะเรารู้ไปวันละนิดละหน่อยแล้วก็ตัวต่อไป วาย แซด สอง เห็นไหมครับ Y เนี่ยก็คือ อะไรวะเนี่ย Y ก็คือออกซิเจน Z ก็คือไนโตรเจนก็เป็น เอ็น สอง โอ อันนี้ก็เคยเจอเหมือนกันในคุณสมบัติของสารประกอบออกไซด์และคลอไรด์อันนี้เคยเจอจริงๆนะครับแล้วก็ตัวต่อไปอันนี้ผิดอยู่แล้วเพราะว่า x เนี่ยเลขออกซิเดชัน เขาเป็นบวกหนึ่งนะครับแล้วก็ y เนี่ยเลขออกซิเดชันเขาเป็นลบสองนะครับคูณไขว้กันมันก็จะควรจะได้ x สอง y นะครับไม่ควรจะได้สูตรอย่างนี้นะครับผิดอยู่แล้วนะครับก็มั่นใจข้อที่สามยังไงยังไงก็ตอบขอไข่แน่นอนสวัสดีครับ